ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ วันนี้เรา มาไถสวนกันครับ วันนี้ก็ จะพูดถึงเรื่อง ค่าบำรุงรักษา รถไถนะ ที่เพื่อนๆออก นะครับ ก็คือค่าใช้จ่าย ในการบำรุงรักษานะครับ มีอะไรบ้างครับที่ต้องเจอนะ นี่พูดถึงสำหรับมือใหม่นะครับ แบบ มือใหม่เลยนะครับ คือให้ศูนย์มาเช็คทุกรอบ นะ ก็ค่าอะไร หลักๆหรือค่าใช้จ่ายการ PM นะครับ ทั่วไปก็หลักๆเลยคือน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องก็ทุกๆ 500 ชั่วโมงนะครับ 500 ถึง 800 ชั่วโมงก็คือถ่ายแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ค่าน้ำมันเครื่อง ถ้าออกมาปีแรก น้ำมันเครื่องแล้วก็ ถึง 500 ชั่วโมง ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็พอถึง 800 ชั่วโมงนะครับ ก็เช็ค เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าสภาพการใช้งานเราใช้งานหนักนะ รถไถนี่คือใช้ไฮดรอลิก ในการ ยก ผ่านหน้าแล้วก็ยกผ่านหลัง ตลอดนะ คือขาดไม่ได้เลยไฮดรอลิกครับ ถ้า น้ำมันไฮดรอลิกข้างในมันสกปรกนะครับ จะทำให้ลูกปั๊มเนี่ยเป็นรอย แล้วก็ ทำให้เสียงปั๊มมันหอนนะ พอเสียงหอนหนักๆนิ้วปั๊มขาดนะครับ นิ้วปั๊มมันขาด คือน้ำมันไฮดรอลิกคืออย่าปล่อย ไว้นานครับ สำหรับคนที่จะเล่นรถ คือถ้าตามรอบนี้คือให้ถ่ายเลยนะครับ เพราะว่า รถไถคือมันไม่มี ปั๊มไฮดรอลิกคือมันไม่มี เรียกไงมันไม่มี ตัวหม้อออย ระบายความร้อนนะครับ ก็คือ มีแค่หม้อน้ำครับรถไถมีแค่หม้อน้ำ มีแค่หม้อน้ำ หม้อน้ำก็ใช้ระบายความร้อนให้แค่เครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช่มันไม่ได้ระบายความร้อนให้น้ำมันไฮดรอลิกด้วยนะครับ ทำให้น้ำมันไฮดรอลิกมันเกิดความร้อนสะสม คือจะหมดสภาพเร็วกว่าพวก รถ เกี่ยวข้าวหรือแมคโครมันมี พวกรถเกี่ยวข้าวกับรถแมคโครมันมี หม้อออยครับหม้อออยระบายความร้อนเนาะ แต่คือรถไถไม่มีนะครับ แต่รถไถก็ต้องใช้ไฮดรอลิกในการยกผาน หน้าผานหลังนะครับ ก็ใช้ครับก็ใช้บ่อยนะ เพราะถ้ายกผานไม่ได้ก็ไถไม่ได้นะครับ นี่คือ ข้อควรระวังแล้วก็ความสำคัญของน้ำมันไฮดรอลิกนะ เพราะว่ามีความสำคัญมากครับ แล้วก็พวกซีล พวกชุด น้ำมัน ขับหน้าครับ น้ำมันเฟืองท้ายหน้า หรือน้ำมันเพลาหน้านะครับ ก็ต้องถ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็เวลาเราไถนะเราก็ใช้ เกียร์โฟร์วินเนาะ คือถ้ารถรุ่นนี้คือถ้าเราใช้ สองเพลาไม่ใช่ใช้เพลาเดียวนะครับใช้เพลาเดียวไถนะครับ คือไถไม่ได้เลยนะครับ เอียงแล้วครับ ไปใกล้น้ำมาได้ คือเราใช้โฟร์วินตลอดนะครับ นอกจากจะวิ่งบนถนนครับเราถึงจะ ใช้ คือนอกจากวิ่งบนถนนครับเราถึงจะใช้ เพลาเดียวครับคือถ้าลงนาเนี่ยลงสวน ไถไร่คือต้องดึงโฟร์วินตลอด เพราะว่าถ้าไม่ดึงครับ ล้อหลังเนี่ยมันตะกุยอย่างเดียว แล้วล้อหน้ามันไม่ตะกุยนะครับ ล้อหน้ามันไม่ตะกุยใช่ไหม จมครับไถไม่ได้ครับ คือเหมือนรถไม่มีแรงไปเลยครับ นี่คือข้อเสียของรถรุ่นใหม่นะไม่เหมือนฟอร์ดนะ ฟอร์ดมันขับ หลัง2อันแต่มันแรงมันเยอะนะ แล้วล้อมันใหญ่ครับแต่อันนี้ล้อมันเล็ก แล้วการฉุดลากผ่านนะครับคือ ถ้าขับ2ล้อ ไม่ไหวครับต้องขับ4ล้อคือน้ำมันเฟืองหน้าก็สำคัญ แล้วก็ เพลาหน้านะครับต้องเจาะรูระบายอากาศ ให้ด้วยนะครับคือถ้าเราไม่เจาะใช่ไหมเวลาเฟือง เราทำงานเนี่ยมันจะเกิดมีแรงดันมีเฟืองมัน ทำงานใช่ไหมมีแรง มันจะมีแรงดันน้ำมันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีรูระบายลมใช่ไหม ลมเนี่ยก็คือจะไปออกตรงซีลล้อนะครับ ลมจะไปออกตรงซีลล้อทำให้ซีลรั่วครับ คือซีลเราเนี่ยมัน อยู่ได้นานนะถ้ารถแบบไม่เคย ลุยน้ำหนักๆแบบลงขี้ตมเนี่ย ซีลเราจะอยู่ได้นานประมาณ 5-6 ปีถึง10 ปีก็มีครับซีลยังไม่รั่ว แต่ถ้าเราไม่ได้เจาะ เพลาระบายลม ตรงเพลาหน้านะครับ แล้วมีแรงดันน้ำมันเกิดขึ้น ว่าเราใช้งานหนักๆเข้าไปครับ แรงดันน้ำมันเนี่ยมันจะสะสมไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทางระบายลมออก ทำให้มันไปออกตรง ซีลล้อครับ แล้วก็ทำให้ซีล รั่วแล้วก็รั่วแล้วก็บวมครับ ครับ แล้วก็เกิดความเสียหายแล้วก็ต้องเปลี่ยนซีลครับ คือรถไถถ้าได้เปลี่ยนซีลล้อแล้วนะครับ อายุการใช้งานก็จะไม่ค่อยดีเลยนะครับ ถ้าซีลล้อถูกจะเปลี่ยนออกจากรถแล้ว คือจะ รั่วเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเป็นเพราะอะไร เห็นหลายคันนะ คือถ้าซีลตัวแรก จากโรงงานรั่วแล้วนะครับ พอเรามาเปลี่ยนซีลใหม่ใช่ไหม ก็ใช้ซีล ของโรงงานนั่นแหละครับ ก็ซื้อจาก ศูนย์นั่นแหละ แต่มันอยู่ได้ไม่ทนนะ ไม่ทนเหมือนที่ออกจากโรงงานเลยนะ คือใช้ได้ประมาณ 2-3 ปี 5 ปี ก็หมดสภาพแล้วครับใช้ไม่ถึง10 ปี แต่ถ้าจากโรงงานเดิมๆเลยถ้าแบบรถไม่เคยลงน้ำมันก็ได้อยู่ประมาณ10 ปีครับ ซีลไม่มีรั่วนะ ซีลไม่มีรั่วนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็1จาระบีเลยครับ มีค่าน้ำมันเครื่อง ค่ากรองเครื่องแล้วก็ค่าน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่าจาระบีคือต้องอัดจาระบีด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ PM นะครับ รถไถแล้วก็ถ้ามี ซีลรั่วหรือเกิดความเสียหายครับ ก็อาจจะอยู่ที่อายุการใช้งานครับ คือทุกอย่างมันก็มีการหมดสภาพตามเวลานะครับ ไม่มีอะไรที่แบบอยู่คงทนนะครับ รถก็คือใช้ทุกวัน การสึกหรอของรถนะครับ มันก็สึกทุกวัน รถมันก็เสื่อม ตามสภาพ มันอยู่ที่คนดูแลรักษาด้วยครับ ถ้าดูแลดีก็ไม่เป็นอะไรมากครับ ดูแลดีรักษาล้างบ่อย เช็ดขี้ดินตรงล้อตรงอะไรออกบ่อยๆครับ นะครับ รถมันก็จะอยู่ได้กับเราได้นานครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับการที่ ค่าใช้จ่ายรถไถเนาะค่า PM เนาะก็ประมาณนี้ครับที่ต้องเจอนะ คนขับรถไถก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ